เราไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เราไม่ได้เป็น40ก็ได้เราขอให้ได้อยู่ได้ มีข้าวกินอยู่ในเมืองไทยก็ได้ คิดอย่างนั้นนะ มันไม่จริงนะฮะมันถูกริดรอนสิทธิมันไม่ได้มีความสุขมันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ถ้าจะถูกริดรอนสิทธิอย่างนั้นน่ะมัน เราต้องไปเป็นเหมือนเขาครับเราจะเข้าใจนะ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นก็มาเล่าให้พี่น้องฟังซึ่งจริงๆผมก็บอกเลยนะเรื่องที่ผมเล่ารู้หมดอยู่แล้ว บอกเอ้ยเรื่องเก่ามาพูดทำไมผมรู้เมื่อ12ปีที่แล้ว นี่มีบางคนนะ บอก12ปีที่แล้วผมต่อสู้มา ผมบอกว่าก็ดีขอบคุณที่ส่งทอดมาให้กันนะฮะ แต่ก็มันยังไม่จบนะครับมันก็ต้องส่งต่อไปคำว่าส่งต่อกันไปก็คือว่า ต้องเฟ้นหาต้องหาวิธีการร่วมกันว่าทำอย่างไรเราจะส่งตัวแทนของคนพุทธเข้าไปในสภาให้ได้ ผมก็ย้ำนะครับว่าไม่จำเป็นต้องอยู่พรรคแผ่นดินธรรมก็ได้นะ แต่ขอให้มันมีจิตใจเหมือนท่านนิยมเวชกามา ท่านนิยมเวชกามาที่แรกท่านไปสมัครสสท่านก็ไม่ได้สนคือถึงท่านก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ว่าจะต้องเข้ามาปกป้องพระศาสนานะ ท่านก็ไปสมัครสสตัวไปนี่แหละแต่พอเข้าไปแล้วเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ตรงนี้ไม่มีใครทำแล้วท่านก็ ถือว่ามีความรู้ความสามารถและทำตรงนี้ดีท่านก็เลยเต็มที่ มันก็เกิดจากความที่ท่านเขาเรียกว่าเหมือนจะทดแทนคุณพระพุทธศาสนาท่านก็แสดงออก แต่มันไม่พอนะครับ ถ้าให้เป็นแบบนี้คนที่เข้าไปแล้วค่อยไปมีความรู้สึกดีคิดอยากจะเข้าไปปกป้องพุทธศาสนาและ ตอนที่ไปเป็นสสแล้วผมว่ามันยากมากที่จะมีเหมือนท่านนิยมเวชกามา ฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าเลยล่ะครับว่าถ้าเราจะเฟ้นหาคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของเนื้องานและอยากจะให้เข้าไปทำงาน ไอ้อย่างนี้มันจะตอบโจทย์ที่ เขาเรียกว่าเหมือนเรารู้ว่าจะส่ง นักเรียนทุนที่ไหนไปเรียนทุนเรียนที่ไหนเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร มันดีกว่าการที่จะส่งใครที่แบบไม่รู้จะเรียนอะไรมันอยากจะเรียนก็เรียนไปส่งไปเนี่ยมัน ก็ยากนะครับที่จะคนเหล่านั้นคนที่ไปเรียนนั้นจะประสบผลสำเร็จ นะฮะอันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังในมุมมองที่ ผมอยู่ใน ความเข้าใจ และการทำด้วยไม่ได้อยู่แค่ว่าเข้าใจและไม่ได้ทำ เรารู้เราเข้าใจแล้วแต่ยังไม่ได้ทำก็จะยังไม่เข้าใจ งงไหม <laughs> ก็คือว่ามันได้แค่รู้แต่ไม่ได้ลงมือทำ แต่ยิ่งชัดมากก็คือผมทำมาถึงหมายความว่าคือมายืนตรงนี้ชัดมากเลยว่ามันไม่มีทางอื่นมันไม่มีทางอื่นที่จะไปแก้ไขปัญหาที่เขาจะถาโถมเข้ามา เพราะเข้ามาทางกฎหมายท่านจะไปแก้ยังไง เขาจะมาทางกฎหมายแล้วจะออกกฎหมายจะเข้าไปเขียนเอางบจะเข้าไปดูใน นั่นแหละช่องทางของการมีอำนาจ แต่เราแบบไม่ไปหรอกเรายอมให้ปกครอง ท่านจะรอดเหรอ มันไม่รอดหรอกนะ ฉะนั้นก็คือ มันก็เป็นเหตุเป็นผลตรงไปตรงมานะฮะ ก็ เหมือนมา เขาเรียกว่า มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเวลามันก็เลยอีกไม่นานนะฮะ ก็อยากจะให้ ท่านที่ได้รับฟังนะครับไม่ว่าจะจริงๆก็หลังนั่นแหละก็คือ ให้ได้รับรู้ไว้ว่าคือถ้าเราจะช่วยกันทนุบำรุงพุทธศาสนานะ สิ่งหนึ่งที่เราไปทำบุญตักบาตรทำอะไรก็ทำไปฮะนั่นนะแต่ว่า อันนั้นมันแค่เขาเรียกว่า มันเป็นอีก part หนึ่งแต่อีก part หนึ่งที่จำเป็นอย่างมากก็คือในเรื่องของการเข้าไปมี เขาเรียกว่า มีอำนาจในการตรวจสอบในการดูแลกฎหมายที่จะออกมาใช้กับวัด ทั้งหมดใช้กับพระทั้งหมด ท่านบอกว่าท่านจะทนุบำรุงวัดดูแลพระสงฆ์แต่ท่านไม่ดูว่าคนที่จะออกกฎหมายมาจากการวัดจากการพระสงฆ์ท่านไม่สนใจ สิ่งที่ท่านรักษาไว้มันจะรอดไหม ก็ไปดูสิมันกลายเป็นที่เลี้ยงสัตว์เยอะแยะไปสาเริงศาลา <laughs> นะสร้างใหญ่โตมโหฬารอยู่ที่บรมโดพุทโธ เอาไว้เป็นที่ที่ไปท่องเที่ยวเฉยๆ แต่ไม่มีพระแล้ว แล้วคนที่สร้างจะได้อานิสงส์มากไหมตอนนี้ไม่มีพระแล้ว ฉะนั้นก็คือมันต้องทำควบคู่กันไปนะฮะเราจะทนุบำรุงพุทธศาสนาแบบที่ทำบุญให้ทานรักษาศีลทำไปเลยครับถูกต้อง แต่อย่าลืมว่าท่านจะต้อง ไม่ประมาทนะครับเข้าไปดูแลข้อกฎหมายที่จะออกมาใช้สำหรับพระภิกษุใช้สำหรับพระพุทธศาสนาด้วย พระพุทธศาสนาถึงจะอยู่รอดในประเทศไทย แต่ถ้าท่านบอกไม่หรอกมันไม่ใช่เรื่องของเราหรอกถ้ามันจะเสื่อมไปก็ตามที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้นู่นนั่นนี่ ท่านพูดไว้ ผมว่าถ้าคิดอย่างนั้นนะมันจะถึงแล้ว 2,500 กว่าปีเขาจะเอาแค่20 ปีเอง นะแต่นั้นก็คือมันยังอีกยาวนะ 2,500 กว่าปีฉะนั้นเราต้องรักษามันไว้ นะฮะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า พอดีวันนี้ เห็นท่านประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาประกาศว่านะจะไปเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วก็จะลงสมัครรับเลือกตั้งหลังจากที่ตีกันเชียงอยู่มา 2-3 สมัยตั้งแต่ปฏิวัติมา และก็หนีการให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเอ้ยเราไม่เอาเราเป็นเหมือนแบบ เป็นคนกลางๆนะไปแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นความขัดแย้ง ไม่ใช่เป็นคนที่จะมาแสวงหาอำนาจชัดเจนนะครับตอนนี้แม้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็นั่งมาเพียวๆเลยม.44 5 ปี 4 ปี 5 ปีเป็นนายกรัฐมนตรีครบอีก4 ปีปาไป9 ปี แล้วยังอยากจะอยู่ต่อ ถึงขนาดต้องไปลงสมัครพลังประชารัฐเพื่อที่จะเข้าไปอีกสมัยหนึ่ง คนแบบนี้ก็มีในโลกนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับก็มาไล่เลียงให้พวกเราได้รับรู้รับทราบนะครับว่า การเมือง มันมีผลต่อพระพุทธศาสนาของเรา นะครับเราจะปฏิเสธว่าการเมืองไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่จริงแล้วครับใน8 ปีที่ผ่านมาพระพุทธศาสนาบอบช้ำมากที่สุดเท่าที่ผมเกิดมานะ มีการจับพระมหาเถระระดับมศ.มีการ ต้องหนีลี้ภัยอ่ะมศ.ลี้ภัยอ่ะไม่เคยมีนะตั้งแต่เกิดมานี่น่าจะเป็นตั้งแต่สุด ที่มีรัตนโกสินทร์มาเนี่ยไม่เคยปรากฏว่ามศ.ลี้ภัยนะ ก็มีในยุคท่านประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ มันคืออะไร แล้วพวกเราจะบอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกันหรอกนักการเมืองไม่เกี่ยวกับศาสนา ท่านเอาอะไรมาพูด ไม่เกี่ยวกันเขาก็มาดูแลเรื่องประเทศชาติไม่เกี่ยวกับศาสนา ท่านอยากจะลี้ภัยไปเอง <laughs> อย่างนั้นเหรอ ไม่ชัดนะโอ้ลี้ภัยไปองค์หนึ่งไม่พอ จริงๆก็คนที่ไม่ใช่มหามศก็หลายรูปนะที่ผมรู้จักหนีไปอยู่ที่ เยอรมันก็ยังมีหลายคนนะ ไม่ชัดใช่ไหมติดคุกฟรี5 ปีไอ้5รูป ติดคุกเกือบ2 ปี คนฟ้อง ยังไม่โดนดำเนินคดีอะไรเลย ก็ในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา นี่ มันจะเอาชัดแบบไหนเนี่ยคนพุทธจะบอกว่าโอ้มันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะไม่มีหรอกไม่ ไปพูดไปเรื่อยใครเขาจะมาพุทธศาสนาเราเข้มแข็งเรามี 90% ไม่มีใครทำอะไรได้หรอก <laughs> ก็ดูสิครับ กับมหาเถรสมาคมยังถูกเขาเรียกว่า ไปลี้ภัยเลยอ่ะแล้วก็ติดคุกฟรีอีก5 รูป ไม่มีอะไรที่เขาจะทำไม่ได้หรอกครับเหลืออย่างเดียวก็คือ พูดตรงๆนะ มหามสน่ะอยู่ในกำมือเขาหมดแหละ จะบีบกระตายจะคายก็รอดท่านก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วท่านก็ทำอะไรไม่ได้จริงนะพระท่านแก่ๆบวชมาเป็นเณรท่านความหมายไม่ได้หมายดูถูกนะครับแต่เล่าให้ฟังว่า ท่านมีอะไรท่านไม่ได้มีอาวุธแต่ไม่ได้มีอะไรท่านมัน กุฏิก็สบายๆจะเข้าไปอุ้มไปได้หมดเลย จะใส่ข้อหาจะทำแบบน่าเกลียดหรือจะทำให้แบบเนียนหน่อยเท่านั้นเองล่ะ พระที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ฉะนั้นความที่ว่าเราเป็นฆราวาสเห็นอย่างนี้เราจะบอกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไหวเหรอ แล้วปล่อยให้พระจะไปสู้ยังไงผมก็บอกแล้วไงเนี่ยถ้าพระจะออกมาพูดแค่ว่าปาราชิก สึกแล้วต้องไปติดคุกก็พูดไม่ได้พูดแล้วกระดากปากอีก ปาราชิกคุณนั่นแล้วผิดพระวินัยแล้วสึกออกไปต้องติดคุก จะไปดีเบตกับโยมเหรอมันโอ้โหโดนชาวบ้านเขาก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เตรียมถล่มเลยขนาดผมพูดแทนพระนี่นะ ผมยังโดนถล่มนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ให้พระไปทำนี่ไม่ดีเหรอมันคิดไปอย่างนั้นอีกนะ ซึ่งผมย้ำตลอดนะบอกว่าผมไม่ได้พูดเพื่อให้พระทำผิดแล้วไม่ได้รับผิดนะ ผมเพียงแต่บอกว่า บางอย่างพระทำน่ะไม่ถึงขนาดผิดต้องปาราชิก ก็ไล่เลียงไปตามพระวินัย เข้าตามช่องทางของมัน ทางกฎหมายสงฆ์ก็ว่ากันไปพรบคณะสงฆ์นี่ผมพูดอย่างนี้ขนาดพูดแทนพระนะ มันยังมีไอ้คนที่มันไม่รู้เรื่องนั่นแหละผมก็รู้มันไม่รู้เรื่องเรื่องราวเรื่องศาสนาหรอกแต่เล่าให้ฟังว่าขนาดผมโดน แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแต่เล่าให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าเป็นหลวงพี่มาพูดแบบผม โอ้โหทัวร์จะลงยิ่งกว่า <laughs> รถทัวร์ศรีสุวรรณลงนะ เพราะว่าพระนี่พูดไม่ได้เลย แม้ผมพูดเรื่องสิทธิในขั้นพื้นฐาน ก็ยังไม่มีใครแชร์เท่าไหร่เลยนะยังไม่มีการพูดคุยกันเท่าไหร่เลย ซึ่งจริงๆนะถ้าเป็นศาสนิกอื่นเขาเนี่ยเขาตีแผ่ช่วยกันเรียกร้อง ร้องแรกแหกกระเชอออกมาเลยเพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเว้ยต้องได้ แต่พวกเราอ่ะ พูดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละมันบอกมันไม่เอาสาระที่ผมพูดเลย พระเขาไม่ได้สิทธิในขั้นพื้นฐาน สาระของมันอยู่ตรงนั้นส่วนถ้าผมจะวนไปวนมามันก็เท่าเดิมนั่นแหละแต่เล่าให้ฟังว่าพระไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยที่เกิดในประเทศไทย แล้วคนที่ไม่ได้สิทธิ์นั้นก็ไม่ออกมาพูดก็พูดไม่ได้แต่จริงๆผมว่าพระน่าจะพูดตรงนี้ได้นะไอ้เรื่องปาราชิกมันสุ่มเสี่ยงแหละแต่ผมว่าสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยพระผมว่าอยากให้ออกมาพูด แล้วก็ท่านก็พูดในสิทธิแบบนี้ที่ว่านั่นแหละก็เหมือน เราได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลฟรีในโรงพยาบาลรัฐทุกคนก็ได้เท่ากันหมด ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมเป็นครูบาอาจารย์เป็นกรรมกรเป็นก็ได้หมดนายกรัฐมนตรีก็ได้ มันก็ไม่แปลกมันเป็นสิทธิ์แต่ใครจะไม่ใช้ก็ไม่ใช้ก็อีกเรื่องนึง ก็เหมือนกันสิทธิ์ในการที่จะเลือกตั้งมันไม่ได้หมายความว่าท่านจะไปผลักดันให้คนนั้นเป็นสสสวมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก พระเป็นแสนเนี่ยจะไปคุมเสียงได้พูดเป็นเล่นไป ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละแค่นั้นว่า แต่ว่าผมต้องการให้ท่านได้สิทธิ์ มันไม่ได้หมายความว่าท่านได้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วจะมาเลือกพรรคแผ่นดินธรรมมันไม่จริงหรอก ท่านก็รู้จักนักการเมืองเยอะแยะท่านก็ไปเลือกพรรคโน้นพรรคนี้เยอะแยะไป มันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ผมต้องการให้เห็นว่าพระเนี่ยสมควรที่จะได้สิทธิขั้นพื้นฐาน เท่านั้นเอง ก็ปรากฏว่า มจล มมล ผมก็งงกันนะ ทำวิจัยอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะทำไมไม่วิจัยเรื่องตนเอง <laughs> ทำไมไม่วิจัยเรื่องตนเองตนเองไม่มีสถานะเท่าเทียมเขา จะไปวิจัยอะไรเรื่องอื่นธรรมะอะไรเรื่องซึ้งไม่ต้องไปวิจัยหรอกวิจัยว่าสิทธิตนเองเนี่ยมันไม่มีนี่ แล้วก็เรียกร้องอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะท่าน อาจารย์ ผมก็ไม่ได้อ้างนะแต่ท่านเขียนจริงๆลืมไปแล้วอาจารย์ ท่าน พลตรี ทองย้อยแสนชิงชัยแสนสิงห์ชัย ท่านออกมาพูดนะครับว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ด้านการศึกษาของคณะสงฆ์น่าจะถกเถียงกันพูดคุยเรื่องนี้ ว่าพุทธเจ้าบัญญัติมีวินัยข้อไหนห้ามไว้ไหมนู่นนั่นนี่ให้ตกผลึกกัน แล้วก็ มีเขาเรียกวัดปฏิบัติให้มันสอดคล้องกับยุคสมัย คือในสมัยพุทธกาลอ่ะมันไม่มีหรอกครับเรื่องการเป็นเลือกตั้งหย่อนบัตรมันไม่มีหรอกไม่ต้องพุทธกาลหรอกเราก็เพิ่งมีมา100 กว่าปีนี่เลือกตั้งแต่ก่อนนั้นก็สมบูรณาญาสิทธิราช มันก็ใกล้เคียงกับพุทธกาลมากเลยนะ สมบูรณาญาสิทธิราชมันเหมือนพุทธกาลเลยนะ 2,500 กว่าปี มันก็ไม่มีการเลือกตั้งก็ตอนนี้แหละแล้วพอมีการเลือกตั้งนี่แหละพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนที่เราเคยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเราก็สอนอยู่ในวัดนี่แหละ แต่พอมีโรงเรียนปุ๊บ แรกๆก็ยังมีหลักสูตรนะ หลักสูตรศีลธรรมนู่นนั่นนี่เพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นเมืองพุทธใช่ไหมเราก็มีคนพุทธเยอะเราก็เอาเข้าไปให้ลูกหลานเราได้เรียน อยู่ๆมันดึงออกเฉยเลย มันหายเฉยเลย งง กว่าจะรู้อีกทีก็ปาไป40 ปี มีหลายประเด็นมากเลยนะที่ผมก็บอกว่าผมก็อยู่มา 30-40 ปีผมยังไม่รู้เลยว่าสิทธินี้ได้ ท่านเชื่อไหมว่า สิทธิในการเข้าไปเรียนในมหาลัยไม่ต้องสอบก็มี มา 30-40 ปีนะ ผมก็เลยงงกันวันนั้นไปเป็นอาจารย์ผู้ช่วยที่ม.ธรรมศาสตร์ ผมก็ถามเด็กนักเรียน เอ้ยเธอรู้ไหมเนี่ยเธอ เอ็นที่ไหนอ่ะจากไหน เรียนที่ไหนแล้วเข้ามาเนี่ยบอกโอ้นู่นนั่นนี่โอเคติดกันกี่คนถามนู่นนั่นรู้ไหมมันมีคนที่ไม่ได้เอ็นนะแล้วเข้ามาเรียนในมหาลัยเธอเนี่ย เขาทำท่าตกใจเลยมันมีด้วยเหรออาจารย์ บอกมีดิ ผมก็เล่าให้ฟัง แล้วบอกอย่าไม่เชื่ออย่าเพิ่งเชื่อผมนะผมบอก ไปลองศึกษาดูตาโตเลยนะบอกหูเขาบอกว่ากว่าที่เขาจะสอบได้เนี่ยอ่านหนังสือเกือบตาย รายธรรมศาสตร์ แต่มีคนอีกพวกหนึ่งไม่ได้สอบเลย และหลายมหาลัยนะทั้งหมดแล้วมีทุกมหาลัยดังๆนี่ระบบโควต้าเข้ามา เนี่ย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย เราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ทำไมเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในคนที่ออกกฎหมายไง นักการเมืองของพวกเราเนี่ยไม่รักษาสิทธิ์ให้คนพุทธไง มันจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีนักการเมืองที่เข้าไปดูแล ข้อกฎหมายระเบียบ ทีนี้พอเราไปเรียกร้องอย่างนี้พวกมันก็ออกกฎหมายใหม่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้ทุกศาสนิกเนี่ยมันแสบขนาดไหน มันไม่ให้เราย้อนหลังไปอีกเหรอมันไป30 ปีถ้าเป็นอย่างนั้นโควต้า30 ปีเราบอกว่าเราเข้าไปบรรจุเลยไหม <laughs> นะถ้าจะให้มันเท่าเทียม เนี่ยพอเราไปเรียกร้องเสร็จมันบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้ทุกศาสนิกตอนนี้ก็สามารถที่จะไปขอโควต้าได้นะ เราเสียเปรียบเราเสียสิทธิ์ไปตั้ง30 กว่าปีลูกหลานเรา ดูสิครับ เป็นเพราะว่าเราไม่เข้าไป ดูแลข้อกฎหมายที่ออกมาใช้กับพวกเราไงเราบอกว่าเราเป็นคนดีไม่จำเป็นหรอกนะเราเป็นคนส่วนใหญ่ ตอนนี้ท่านกำลังจะตายเพราะคนส่วนเล็กแหละ <laughs> นี่คือสิ่งที่มาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายแบบนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีพรรคการเมืองและในสมัยหน้าเนี่ยถ้าเราไม่มีพรรคการเมืองหรือคนที่เข้าไปในสภาได้ มันจะเป็นเหมือนแบบนี้ ซึ่งไม่มีใครพูดแทนท่านได้แทนเราได้ในสภา ซึ่งเราไม่รู้ว่ากฎหมายที่จะออกมาใช้กับเราน่ะมีมาตราไหนบ้าง และพอถึงมันก็ออกมาให้เราใช้แล้วพอถึงตอนนั้นเราก็ ปฏิเสธไม่ได้แล้ว และถ้าเราอยากจะให้กฎหมายนั้น เขาเรียกว่ามีการพิจารณาใหม่ ยุ่งยากมากมายมหาศาล พูดตรงๆเลยสู้กัน ลากเลือดกว่าจะยกเลิกได้กฎหมายแต่ละฉบับถ้ามันออกมาแล้วนะไม่ว่าจะกฎหมายอะไรก็ตาม